Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อละครหนี้เกียรติยศปานตะวัน พยาบาลสาวที่เพียบพร้อมทั้งสวยจิตใจดีครอบครัวมีฐานะระดับเศรษฐีมีคนรักที่หล่อเหลาแสนดีอย่าง หมออโนทัยชีวิตที่แสนจะสดใสโรยด้วยกลีบกุหลาบกลับต้องพินาศไป เมื่อเกริกพ่อของเธอเล่นการพนันจนหมดเนื้อหมดตัวและยอมรับความจริงไม่ได้จนต้องฆ่าตัวตาย ปานตะวันหญิงสาวที่ใครๆมองว่าโชคดีกลับกลายเป็นคนโชคร้ายสุดๆเพราะ จรัสศรีแม่ของเธอเป็นลูคีเมียจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากในการรักษา เดือนแรมน้องสาวคนเดียวของเธอก็รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะเธอเกิดมาบนกองเงินกองทอง กำลังเรียนปี 3มหาวิทยาลัยชื่อดัง เธอไม่เคยลำบากใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อเพราะมีพ่อปรนเปรอให้ทุกอย่างทำให้เอาแต่ใจตัวเองเพราะเป็นน้องสุดท้องของบ้านจู่ๆที่บ้านต้องมาประสบปัญหาล้มละลายแถมมีหนี้ก้อนโต เดือนแรมจึงโทษว่าเป็นความผิดของพ่อทั้งหมด โดยไม่มีใครรู้เลยว่าเหตุการณ์ร้ายครั้งนี้เกิดจากบรรพตเพื่อนสนิทของเกริกที่มีความแค้นฝังแน่นในวัยหนุ่มหลอกให้เกริกติดการพนันจนสิ้นเนื้อประดาตัว แล้วกว้านซื้อทรัพย์สินของบ้านบันดาลสินไว้เกือบทั้งหมดบรรพตรู้สึกสะใจที่เกริกตายจากไปผิดกับยุคลเดชลูกชายคนดียอ วอของเขาที่รู้สึกผิดแทนพ่อที่สำคัญเขาแอบหลงรักปานตะวันตั้งแต่วัยเด็กก่อนไปเรียนเมืองนอก ทำให้ยุคลเดชคอยแอบไปช่วยเหลือปานตะวันและครอบครัวแม้ว่าบรรพตจะไม่พอใจแต่เขาก็รู้ว่าต้องไม่หักหาญน้ำใจยุคลเดชเกินไปเพราะลูกชายของเขาเป็นคนจิตใจดี ปานตะวันไม่รู้สาเหตุการตายอย่างแท้จริงรู้แต่ว่าพ่อทำธุรกิจผิดพลาดจนล้มละลายพนาภรณ์น้องสาวของจรัสศรีที่คอยดูแลพี่สาวที่โรงพยาบาลพยายามปกปิดข่าวการฆ่าตัวตายของเกริกแต่ในที่สุดจรัสศรีก็รู้จนได้ทำให้อาการทรุดหนักปานตะวันจึงต้องแบกรับทุกปัญหาเพียงลำพัง ทินกรชายหนุ่มฐานะปานกลางทำงานรับจ้างทุกอย่างที่สุจริตและเป็นอาสามูลนิธิเขาแอบรักปานตะวันที่จิตใจดีเหมือนนางฟ้าเขาและเพื่อนเพื่อนน้าตาบโตจิมมี่รู้ว่าปานตะวันทุกข์เพียงไหนที่เธอรู้ข่าวพ่อเสียชีวิตในวันที่หมออโนทัยขอแต่งงาน ทินกรและกลุ่มเพื่อนจึงคอยมาช่วยเหลือปานตะวันทุกๆเรื่องที่เขาพอจะทำให้เธอได้ตั้งแต่อาสาไปรับศพที่นิติเวชประสานจองศาลาจัดงานศพปานตะวันรู้สึกขอบคุณจนแทบพูดไม่ออกในความเอื้ออารีของทินกร ผิดกับเดือนแรมรังเกียจทินกรและพวก เพราะถือว่าคนละระดับชั้นทางสังคม น้าตาบโตจิมมี่มักเอาเรื่องนิสัยไม่ดีของเดือนแรมไปเมาให้ยายจ๋าฟัง ยายแท้ๆของทินกร แต่ยายจ๋าเตือนสติทุกคนว่าเดือนแรมก็คงทุกข์ใจหนัก เลยแสดงออกแบบแข็งกระด้างเพื่อปกปิดความรู้สึกที่แท้จริง เดือนแรมโกรธจัดที่มีคนมาทวงหนี้ในงานศพแม้แต่รถคันงามของเธอก็ถูกยึดไป ทำให้เธอลั่นวาจาว่าจะไม่เหยียบงานศพพ่ออีกเพราะกลัวเจ้าหนี้ อีกทั้งเพื่อนเพื่อนไฮโซที่มหาวิทยาลัย อย่างเชิดวุฒิรัชนีเฟิร์นตุลามาเห็นเหตุการณ์เฟิร์นไม่ชอบหน้าเดือนแรมอยู่แล้วเพราะเชิดวุฒิแฟนของเธอชอบไปวุ่นวายกับเดือนแรมเฟิร์นจึงถ่ายคลิปทวงหนี้แล้วโพสต์ประจาน จนตบตีกับเดือนแรมเพราะคนอย่างเดือนแรมไม่มีวันยอมให้ใครทำร้าย บรรพตไม่เคยมางานศพเกริกเลยสักวัน ยุคลเดชอ้างว่าพ่อติดงานอยู่ต่างประเทศ ปานตะวันต้องคอยแก้ปัญหาเรื่องหนี้สิน โดยปรึกษายุคลเดชทำให้เธอขายทรัพย์สินมาใช้หนี้พวกเจ้าหนี้โหดได้ เมื่อหมดตัวทุกคนก็เมินหน้าหนีแม้แต่บุษบาแม่ของหมออโนไทยที่เคยรักและเอ็นดูอยากได้ปันตะวันเป็นลูกสะใภ้เมื่อสถานะเปลี่ยนบุษบาจึงสั่งให้ปันตะวันเลิกกับหมออโนไทยอย่างเด็ดขาดในขณะที่ปันตะวันทุกข์อย่างหนักยุคลเดชก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเขาวานให้ยุพาวรรณเพื่อนหญิงคนสนิทออกหน้าในหลายๆเรื่องเช่นฝากงานโรงพยาบาลเอกชนอ้างเป็นเจ้าของบ้านเช่าทั้งๆที่เป็นบ้านที่ยุคลเดชซื้อมาเพื่อให้ปันตะวันเช่า ยุพาวรรณพร้อมช่วยเต็มที่เพราะเธอมีแผนที่จะจับยุคลเดชเนื่องจากเธอกำลังมีปัญหาชีวิตคู่ เริงรันสามีของเธอไปได้ออนชุมาเป็นเมียน้อยแถมกำลังตั้งท้องทำให้คุณหญิงสุภาสีแม่ของเริงรันต้องยอมรับเพราะอยากมีหลาน แต่ก็ไม่ยอมปล่อยลูกสะใภ้คนเก่งอย่างยุพาวรรณไป เหตุการณ์นี้ทำให้ยุพาวรรณถูกบีบจนเกิดอาการทางจิต โรคซึมเศร้า เธอจึงอยากหาที่ยึดเหนี่ยวใหม่นั่นคือยุคลเดช แม้เธอจะรู้อยู่แก่ใจว่ายุคลเดชรักปานตะวันมากแค่ไหน เธอก็พร้อมจะแย่งมา ปานตะวันตัดสินใจบอกเลิกกับอโนไทยเพราะเธอรู้ว่าตอนนี้เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะรักใครอีกแล้ว ชีวิตที่เหลืออยู่เธอต้องทำทุกอย่างเพื่อแม่และน้องให้มีชีวิตที่สุขสบายที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ อโนไทยเจ็บช้ำมากเขาพยายามตามง้อถึงขนาดย้ายไปทำงานที่เดียวกับปานตะวัน ทำให้บุษบาบุกมาอาละวาดปานตะวันอโนไทยจึงต้องยอมแพ้แต่ยังคงทำตัวเป็นพี่ชายที่แสนดีเฝ้าดูปันตะวันอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆจี๊ดกับออยเพื่อนสนิทของปันตะวันเห็นใจเพื่อนมากๆพอมีตำแหน่งนางพยาบาลที่โรงพยาบาลเอกชนว่าง ออยจี๊ดจึงรีบย้ายมาทำงานที่เดียวกับปันตะวัน ที่โรงพยาบาลใหม่นี้เองปันตะวันได้รู้จักกับน้องดีๆคนไข้เด็กที่ต้องต่อสู้กับโรคร้ายมาตั้งแต่อายุน้อย ทำให้ปานตะวันมีแรงสู้ต่อไปเธอจึงรักและเอ็นดูน้องดีดีเกินกว่าคนไข้น้องดีดีเปรียบเหมือนน้องสาวอีกคน ในขณะที่น้องดีดีเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจให้ปานตะวัน เดือนแรมก็เหมือนน้ำกรดที่รดหัวใจปานตะวัน เพราะเดือนแรมทนความลำบากไม่ได้เอากระเป๋าราคาแพงไปขายให้รัชนี ที่มีอาชีพเสริมเป็นแม่เล้าไฮโซ หลอกพาเดือนแรมไปขายตัวให้เสี่ยทั้งหลาย โดยอ้างว่าทำงาน entertain เท่านั้น เดือนแรมหลงเชื่อเกือบพลาดไปบังเอิญที่ทินกรและเพื่อนๆไปเจอช่วยมาทันแทนที่เดือนแรมจะขอบคุณกลับเกลียดหน้าทินกรมากขึ้นไปอีก ที่ทินกรฟ้องปานตะวันแม้แต่ที่เดือนแรมมีปัญหากับเชิดวุฒิ ทินกรตามไปช่วยจนเจ็บตัวเดือนแรมก็ไม่เห็นความดีเพราะคนสุดท้ายที่พาเธอกลับบ้านคือยุคลเดช ทำให้เดือนแรมชอบยุคลเดชและเมื่อรู้ว่ายุคลเดชคือเจ้าของบ้านบันดาลศิลป์ เดือนแรมจึงตัดสินใจว่าเธอต้องได้ยุคลเดชเป็นแฟน ถึงแม้เขาจะชอบปานตะวันก็ตามทำให้เดือนแรมปะทะคารมกับยุพาวันบ่อยครั้ง ไม่เพียงแต่มีปัญหากับยุพาวันแม้แต่เจ๊บอลลูนสาวใหญ่ที่แอบหลงรักทินกรกับเจินลูกน้องจอมแสบของบอลลูนเดือนแรมก็ทะเลาะตบตีทุกครั้งที่เจอหน้ากัน ยิ่งตอนที่เดือนแรมถูกบรรพตด่าอย่างรุนแรงที่ขอยุคลเดชกลับไปค้างที่บ้านบันดาลศิลป์ทำให้เธอเสียใจจนเดินไปร้องไห้หน้าบ้านทินกร ยายจ๋ามาเจอพาเข้าบ้านคอวอ อามอรักความอบอุ่นที่ยายจ๋ามอบให้ทำให้เดือนแรมไปอาศัยอยู่บ้านยายจ๋า ปานตะวันไปตามน้องสาวให้กลับบ้านแต่เดือนแรมไม่ยอมกลับเธอมองพี่สาวเป็นศัตรูหัวใจเพราะรู้ว่ายุคลเดชและปานตะวันตกลงคบกันเพราะมีน้องดีดีเป็นสื่อรัก เดือนแรมยื่นข้อเสนอว่าจะยอมกลับบ้านต่อเมื่อปานตะวันเลิกกับยุคลเดช ปานตะวันยอมทำตามที่น้องสาวขอร้องทั้งๆที่เธอก็เจ็บ แต่สุดท้ายปานตะวันก็แพ้ความดีของยุคลเดช อีกทั้งอโนไทยบอกความจริงกับยุคลเดชทำให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันและตัดสินใจแต่งงานกัน บรรพตเองก็รู้ว่าห้ามไม่ได้เขาอนุญาตให้แต่งงานโดยไม่ให้จดทะเบียนสมรสและคอยหาทางทำร้ายปานตะวันทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมทั้งส่งพลพลมาเป็นเลขายุคลเดชเพื่อรายงานความเคลื่อนไหวของยุคลเดช เดือนแรมเสียใจหนักคิดว่าพี่สาวหักหลัง ถึงกับเรียกร้องความสนใจไปบ้านเสี่ยกำจรในวันแต่งงานพี่สาวทินกรน้าตาบโตจิมมี่ตามไปช่วยเพราะไม่อยากให้ปันตะวันทิ้งงานแต่งงาน ทินกรเกือบตายแต่โชคดีที่อโนไทยโทรบอกผู้กองชัดเพื่อนที่เป็นตำรวจและตามกลิ่นเสี่ยกำจรอยู่ไปช่วยทัน งานนี้เดือนแรมเริ่มสำนึกผิดและรู้สึกดีกับทินกรแต่ยังไม่ยอมลงให้พี่สาวจนกระทั่งเสี่ยกำจรแอบค้นใจเจ้าพ่ออย่างเขามาเสียเหลี่ยมเดือนแรม เขาจึงส่งลูกน้องไปดักฉุดเดือนแรม เป็นจังหวะที่ปันตะวันกลับมาบ้านเช่าพอดี จึงถูกจับตัวไปพร้อมกันงานนี้ปันตะวันถูกยิงบาดเจ็บสาหัส เสี่ยกำจรหนีไปได้เดือนแรมจึงรู้ว่าปันตะวันรักเธอมากแค่ไหน เธอจึงยอมคืนดีกับพี่สาวและยอมรับทินกรเข้ามาในหัวใจ ร้อนถึงเจ๊บอลลูนที่อกหักอย่างแรงแต่ก็ยอมถอยแถมยังกลายเป็นเพื่อนของเดือนแรมไปเสียอีก ยุพาวรรณตัดสินใจจะอย่าขาดจากสามีเริงรันไม่ยอมเพราะเขารักยุพาวรรณมาก ที่ต้องมีออนชุมาเป็นเมียน้อยเพราะต้องการลูก เริงรันพยายามง้อขอคืนดีกับยุพาวรรณ แต่เมื่อยุพาวรรณไม่ยอมเริงรันเกิดความหึงขึ้นหน้าจนข่มขืนเมียตัวเองทำให้อาการโรคซึมเศร้าของยุพาวรรณหนักขึ้นโดยไม่มีใครรู้ ยุพาวรรณถึงกับคิดฆ่าตัวตายโชคดีที่หมออโนไทยไปพบและห้ามได้ทัน บรรพตพยายามหาทางทำร้ายปันตะวันทุกทางจนเขาประสบอุบัติเหตุ เป็นอัมพาตส่วนล่างยิ่งทำให้บรรพตเกลียดปันตะวันมากขึ้น ปันตะวันก็พยายามอดทนแม้จะถูกบรรพตรังแกแค่ไหนก็ไม่เคยปริปากบอกยุคลเดช ชีตกับออยต่างเป็นห่วงปันตะวันมากๆ เพราะทั้งคู่มาผลัดกันมาเป็นพยาบาลพิเศษให้บรรพตเพื่อช่วยปันตะวันอีกแรงและได้เห็นความร้ายกาจของบรรพตทั้งๆที่ขาพิการ ปานตะวันพยายามอดทนแต่แล้วความอดทนของเธอก็สิ้นสุด เมื่อเธอเจอจดหมายลาตายของพ่อเกริก ทำให้ปานตะวันรู้ว่าคนที่ทำให้ครอบครัวเธอต้องเจอเรื่องเลวร้ายแบบนี้คือบรรพตนั่นเอง ปานตะวันจึงคิดแก้แค้นและเธอคิดว่ายุคลเดชต้องมีส่วนรู้เห็นกับพ่อด้วย เดือนแรมเรียนจบก็เปิดร้านกาแฟกับทินกร ด้วยความช่วยเหลือของเจ๊บอลลูนหาทำเลให้ เฟิร์นตามมากลั่นแกล้งแต่ก็ถูกเดือนแรมเล่นงานกลับไป เดือนแรมไม่ใช่มีศัตรูแค่เฟิร์น เสี่ยกำจรเองก็แค้นที่โดยตำรวจตามล่า เขากับรัชนีร่วมมือกันมาจับตัวเดือนแรมและปันตะวันไปคิดจะส่งขายหาทุนหนีตำรวจบอลลูนและเจินตามไปจนส่งข่าวให้ผู้กองชัดและทินกรตามไปช่วยเสี่ยกำจรถูกยิงตายรัชนีโดนจับแต่ทินกรกลับถูกยิงเดือนแรมจึงรู้ว่าเธอขาดทินกรไม่ได้หากเขาตายเธอคงอยู่ไม่ได้ทินกรเองที่เคยคิดว่ารักปานตะวันมาก เวลานี้เขารู้แล้วว่าเดือนแรมต่างหากคือผู้หญิงที่เขาพร้อมจะตายเพื่อเธอ ปานตะวันเปลี่ยนไปมากเธอพยายามแก้แค้นเอาคืนบรรพต แม้แต่ยุพาวรรณที่พยายามแทรกกลางระหว่างยุคลเดชกับเธอก็ยังถูกใช้เป็นเบี้ยในแผนของปานตะวัน ถูกยุคลเดชพูดตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย ยุพาวรรคิดฆ่าตัวตายอีกครั้งหมออโนไทยพบเข้าจึงขอร้องพาเธอเข้ารักษาตัวอย่างจริงจัง ยุพาวรรณยอมทำตามอรชุมาไปเจอยุพาวรรณรักษาตัวที่แผนกจิตเวช เธอรีบไปบอกคุณหญิงสุภาสีคุณหญิงจึงบอกลูกชายให้ยอมหย่าเพราะสงสารยุพาวรรณอีกอย่างตอนนี้เรื่องรันก็มีลูกชายกับอรชุมา อย่างไรเสียก็ต้องเลี้ยงดูอรชุมาในฐานะแม่ของลูก ยุพาวรรณจึงได้ใบหย่าและเธอก็ได้เริ่มความรักครั้งใหม่กับผู้ชายที่แสนดีอย่างหอมอโนไทย บุษบาเองก็ไม่ขัดขวางใครก็ได้ที่ลูกชายพอใจขอเพียงไม่มีหนี้ก็พอ ปานตะวันถูกความแค้นบดบังหัวใจรักที่บริสุทธิ์ของยุคลเดชจนหมดสิ้น แม้จะรู้ว่าเธอกำลังตั้งท้องกับยุคลเดช แต่เธอก็ไม่เลิกแก้แค้นถึงกับเอาลูกมาต่อรอง
ไม่ต้องตาม
ให้บรรพตคืนสมบัติทุกชิ้นไม่อย่างนั้นจะไม่ได้เห็นหน้าหลาน
มันจะตามแม่
จรัสศรีมารู้เรื่องโดยบังเอิญทำให้เสียใจมากที่ปันตะวันโหดร้ายแม้แต่กับลูกที่ยังไม่ได้เกิดมาทำให้หน้ามืดจะตกบันไดบรรพตรีบพุ่งตัวไปรับจรัสศรีจนทำให้เขาตกบันไดตาย เหตุการณ์นี้เองทำให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วบรรพตรักจรัสศรีมาก แต่เพราะเธอแต่งงานกับเกริกทำให้เขาเจ็บจนกลับมาแก้แค้น หลังจากบรรพตตายปานตะวันรู้สึกผิดและกลัวว่ายุคลเดชจะเอาลูกไปปานตะวันจึงหนีแต่เพราะความช่วยเหลือของทุกๆคนในที่สุดยุคเดชก็ง้อปานตะวันสำเร็จและกลับมาเคียงคู่กันอีกครั้งทุกคนต่างให้อภัยกับอีกฝ่ายที่เคยผิดพลาดกันมาเดือนแรมได้แต่งงานกับผู้ชายที่รักเธอจริงอย่างทินกร ยุพาวรรณได้พบคู่ชีวิตที่แสนดีอย่างหมออโนไทย ปานตะวันทิ้งความแค้นไว้เบื้องหลังเพราะชีวิตจากนี้เธอมีไว้ให้ลูกและยุคลเดชสามีที่รันกอของเธอเท่านั้น เริ่มวันที่ 3 พฤศจิกายน 63